สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาให้เหตุผลทำไมเจ้าตัว iPad Gen 11 หรือว่าตัว iPad CPU A16 ถึงน่าซื้อมาใช้งานในปี 2025 กับแท็บเล็ตงบราคา rate 9,900 บาทที่พีทำการซื้อตัวนี้มาใช้งานนะผมบอกเลยว่าสเปคให้มาเกินค่าตัวไปเยอะจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปส้มแอปฟ้านะครับหรือว่าที่ตะกร้าสินค้าบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นจะลงนะครับไม่ว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้กับโปรโมชั่นล่าสุดดูนะครับบอกเลยว่าตัวนี้งบ rate ราคาหลักหมื่นส่วนตัวพี่ใช้งานมาเป็นเหตุผลที่พี่เลือกใช้งานตัวนี้มาคือราคาครับราคาตัวนี้ให้มาถือว่าคุ้มจริงครับปัจจุบันตัวนี้โปรโมชั่นคือเยอะจริงพี่สั่งซื้อมาจากออนไลน์ส่งของเร็วมากนะครับผมส่งของประมาณ 2-3 วันซึ่งเป็นเหตุผลที่พี่ทำไมจึงสั่งออนไลน์เพราะว่ามันได้ราคาที่คุ้มจริงครับเหตุผลที่พี่เลือกคือเรื่องของ body การดีไซน์ที่ในปี 2025 body ตัวนี้ยังมีความสวยงามในการออกแบบแล้วก็วัสดุถือว่ามีความแข็งแรงทนทานมีการป้องกันการงอ Apple ทำตัวนี้ออกมาถือว่า perfect มากครับดีไซน์ถือว่าให้เรามาจัดเต็มสับคุณภาพจริงครับนี่อันนี้คือดีไซน์ของตัวเครื่องครับตัวโมดูลกล้องตัวนี้กับเหตุผลก็คือกล้องหลัง 12 ล้านถ่าย 4K 60 เฟรมได้ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับอันนี้คือ body ในการดีไซน์นะมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับนี่ พีซื้อมารุ่น base model นะครับความจุ 128 จิกเป็นสีเหลืองจะมีจำหน่ายอยู่ 4 สีนะครับตัวนี้มีสีเงินนะครับแล้วก็เป็นสีที่เป็นสี silver แหละแล้วก็สีฟ้าชมพูเหลืองครับส่วนตัวพีรู้สึกว่าสีนี้ก็มีความสวยงามในแบบของแท็บเล็ตของตัวนี้นะครับนี่เก็บ detail คืองานประกอบ Apple ทำงานประกอบดีมากเขาต้องการ body ที่มีความอึดความทนรับรองเจ้าตัว iPad 71 ไม่ผิดหวังในการสั่งซื้อแน่นอนเป็นเหตุผลที่พี่เลือกคือ body นี่แหละมันสวยจริงครับแล้วก็เหตุผลต่อไปคือเรื่องของหน้าจอตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น IPS ผม panel ดีมากจอภาพคุณภาพบอกเลยว่าสีสันก็คือสวยสดงดงามครับกับหน้าจอนี้สู้แสงคือ 500 นินนะครับหน้าจออัตราส่วนตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมากกับตัวหน้าจอขนาด11นิ้วถือว่าในการกดเพียงพอมากครับและพีก็ใช้ปากการาคา rate 400-500 ในการขีดเขียนยี่ห้ออื่นก็สามารถ support กับตัว iPad Gen 11 นี่แหละเป็นเหตุผลที่พีทำไมจึงเลือก iPad ครับเพราะว่ามัน support กับอุปกรณ์อื่นได้อย่างง่ายดายจริงครับผมตัวนี้นะนี่ Support ง่ายดายมากผม แล้วก็ในการ touch ในการกดตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอในการใช้งานจริงครับ นี่อันนี้คือหน้าจอ touch ดีจริง สามารถแบ่งหน้าจอสามารถย่อขยายได้ หน้าจอเคลือบสารกันรอยนิ้วมือมาให้เราเรียบร้อยผมตัวนี้บอกเลยว่าในการปกป้องในการใช้งานตัวนี้ปกป้องหน้าจอออกมาได้อย่าง work จริงครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่พี่เลือกนั่นแหละ ตัว body ตัวหน้าจอมีความสวยงามครับ แล้วก็เรื่องของ CPU ตัวนี้ CPU อะตรงๆนะ ความเร็วความแรงในการเข้าแอป คือสูสีกับ iPad Air 7 แล้วก็ iPad Pro มากในการเข้าแอป ถือว่าใช้งานมาได้ดีพอสมควรนะครับ นี่ เข้าแอปเร็วมาก เช่นพี่เข้าแอปกล้องดู คือมันเข้าแอปเร็วแล้วมันมีความ smooth ในการเข้าจริงครับ เช่นแอปจดโน้ตอย่างเงี้ย มันเข้าเร็วแล้วมันคือปากกาเนี่ยเขียนได้อย่างดีมาก ซึ่งบอกเลยว่าในการกดตัวนี้คือ the best ให้ต้องการที่หน้าจอที่ touch ดีแล้วก็ROM ดี iPad Gen 11 รับรองไม่ผิดหวังเป็นเหตุผลที่พี่เลือกตัวนี้มาใช้งานนะครับ นี่มันดูแบบสมมาตรมากของตัวกล้อง กล้องหน้ากล้องหลังก็ให้เรามาดีมาก กล้องหน้าผมให้มาในการถ่ายคือ Ultra Wide 12 ล้าน ถ่ายแล้วสีสันบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาสีสันมีความสวยงามจริงครับ นี่ กล้องหลัง feeling โคตรดี ตัวนี้กับกล้องหลัง 12 ล้าน คือในการจับ auto focus ของกล้องหลัง ก็ถือว่าตัวนี้ทำออกมาสมบูรณ์แบบมากครับ เช่นพีถ่ายอาหารผมนี่ดูผมสีสันของตัววัตถุ ตัวนี้คือสีสันดีมาก แล้วก็หน้าจอแสดงไฟล์ออกมาคือสวยสดงดงามนะครับ อันนี้พีก็ไปถ่ายให้ดูจริงๆนะครับจะบอกว่าเฮ้ยถ่ายจริงไหม ซึ่งพีก็ไปถ่ายมาให้ดูเลยจริงๆ ในตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ นี่ บอกเลยว่าเรื่องของหน้าจอนี้สบายหายห่วง CPU ขับเคลื่อนเล่นเกม ROV ปรับสูงสุด สบายหายห่วง PUBG ปรับสูงสุด สบายหายห่วง gyro ดีมาก ปรับเป็น Ultra HDR ได้นะครับผม Free Fire พีปรับเป็นสูงสุด ตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วง เกม Genshin Impact ปรับสูงสุด ตัวนี้สบายหายห่วง ซึ่งพีใช้งานมาบอกว่าเล่นเกมตัวนี้คือเพียงพอจริงครับ เป็นเหตุผลที่พีเลือกตัวนี้มาใช้งานคือเรื่องของซอฟต์แวร์ มันใช้งานกับ CPU กับตัวฮาร์ดแวร์ออกมาคือสมบูรณ์แบบจริงครับ นี่ ขีดเขียนจดโน้ตไว้เรียนไว้สอนตัวนี้บอกเลยว่าจบครบไว้ทำงานก็ได้ รองรับตัว Office 365 ก็ได้ ถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากหลังจากพี่ทำการใช้งานมา confirm เลยว่าครบจบแน่นอนนะครับ มาดูว่าลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงสตูดิโอครับผมเป็นลำโพงนอนนอนมาดูว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับ บอกเลยว่าเสียงให้เรามาถือว่าสุดมาก พี่ผมจะขอทำการเอาเสียงไมโครโฟนไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางให้เรามาจัดเต็มมากนี่แหละผมถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตัวนี้พีจึงเลือกมาใช้งานครับ และผมพีชอบมากในการเปิดตัวหน้าจอตัวนี้สามารถ support ในการเปิดสูงสุดนะผมที่นี่ครับ 4K 60 เฟรม แล้วก็ support Netflix เป็น L1 ด้วย ถือว่าตัวนี้ support สูงสุดของประสิทธิภาพของ Netflix ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงครับ แล้วก็ตัวนี้ CPU ในการขับเคลื่อนในการดู 4K บอกเลยว่ามันเพียงพอมาก แถมลำโพงเป็นลำโพงสตูดิโอแบบแนวนอนตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็ม แล้วก็ดูดไมโครโฟนผมเป็นเหตุผลที่พีชอบมากในการใช้งานตัวไมโครโฟนครับ ซึ่งตัวนี้ดูดเสียงดีมาก ทดสอบในการบันทึกตัวไมโครโฟนในเจ้าตัว iPad 71 ผม 1 2 3 4 5 6 7 8 ดูว่าเสียงจะเป็นไงผมดูนะ ผมขอเพิ่มเสียงก่อน
71ผม 1 2 3 4 5 6
ดูการไมโครโฟนของ iPad คือ the best มากครับเอาไว้วิดีโอคอล
โฟนในเจ้าตัว iPad
เอาไว้สอน
71ผม 1 2 3 4 5 6 7 8
เอาไว้เขียนหนังสือ หรือว่า ไว้ทำอย่างอื่น ตัวนี้คือตอบโจทย์แน่นอนครับผม เป็นที่บอกเลยว่าไม่อยากจะอวยอ่ะ แต่มันดีด้วยความเนื้องานของมัน หรือว่ามันดีด้วยความคุณสมบัติของมันอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาเรื่องแบตก็ถือว่าโอเค อุปกรณ์ในกล่องมีสายชาร์จ มีหัวชาร์จมาให้เราเรียบร้อยเนาะ รองรับในการชาร์จคือ 20 วัตต์ แบต 1 วันถือว่าเพียงพอ ซึ่งเป็นเหตุผลที่พีใช้ตรงนี้คือแบตมันอึดครับ CPU A16 เนี่ย ความแรงว่าในปี 2025 ไม่ได้ไก่กาครับ ถือว่าตัวนี้ทำการบ้านในเรื่องความแรงออกมาคือดีจริงครับ ซึ่งพีเนาะจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อหรือว่าปักตะกร้าสินค้าในการสั่งซื้อให้นะครับ ตัวนี้สามารถเช็คราคาล่าสุดที่แอปฟ้าแอปส้มหรือว่าตะกร้าสินค้าให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงผมสำหรับนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ที่ช่อง PrePlay ด้วยนะครับ